สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะโอ้ ใครเข้ามาที่ซอยบ้านป้าสาเยอะมากเลยนะ FC นะคะ ป้าสาก็กำลังจะ นึ่งข้าวโพดนะ FC นะซื้อข้าวโพด20 บาทนะคะ20 บาทก็ได้5-6 ฝักเลยนะคะ
ทำบุญจ้า มาเที่ยวดีๆกันเด้อ
ฮ้อนฮ้อน
ทำบุญนะจ๊ะช่วยเหลือผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ซื้อแพมเพิร์สซื้อ ของให้ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะ
กำลังสินึ่งอันข้าวโพด
ผักหนึ่งเนี่ย
ฮะ
ผักหนึ่งเนี่ย
ให้ลูกให้นั่งเนี่ย
ฝากบอก
อุ้ยเกือบผ้าใบ
โอ้
ของ
ตังนี่จะซื้อบ่ใส่
สะอ่อนเนี่ยมาใส่มาบริจาคให้หน่อยเด้อ
ของลูกชายเราเนาะ วาลีนี่ค่ะ
ทำบุญค่ะถ่ายรูปให้หน่อยนะ
ค่ะถ่ายให้หน่อยสิ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเด้อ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 เอาคุณมือบสั่น
มีการมือบาสั่นอีก
มือเราบสั่น เอามือสั่นมันถ่ายรูปบ่งามหนึ่งสอง
เอาให้แล้วนะให้เลย
เรียบร้อย
60 บาท
40 40
ขอบคุณค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
หนึ่ง
จ้า
เราก็จังสิได้หนึ่ง
ฮะ
ไปจังสิไปได้รับบ่มื้อ
ว่าสิไปอยู่
ได้รับบ่
บายบายพุ่นละ
มาเบิ่งจะรับอยู่มื้อนั้น
บ่
น้องมดน้ำมนต์
คืออยู่บ่
เลยล่ะเจ้าอยู่ทางหลังเจ้าก็ถ่าเบิ่งผู้ทางหน้าเนาะ
ฮะ
ผู้ทางหน้าไปแล้วไหนเจ้าก็ไปอะนะ
บ่ ก็จะเป็นนะคะอสมนะคะ FC นะคะเนาะเพื่อนก็มา รับนะ บริจาคเนาะเอาไปช่วยผู้ป่วยนะคะ FC นะคะผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้นะคะ ซื้อแพมเพิร์สนะคะ ป้าสาก็จะนึ่งข้าวโพดก่อนนะคะบ่ายๆก็ จะไปจำปาดงอยู่นะคะ วันนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นอสมประจำหมู่บ้านวังเยี่ยมนะคะ FC นะก็มี หลายคนอยู่นะคะนะบ้านวังเยี่ยมก็น่าจะเป็น10นะคะ10กว่านะคะอสมเยอะอยู่นะคะ เนาะเมื่อก่อนก็ที่มีคนออกนะเพื่อนก็อยากให้ป้าสาเป็นอยู่นะคะ แต่ เนื่องด้วยป้าสาก็เนาะยากหลายอย่างนะคะป้าสาก็เลยไม่ได้รับนะคะ เลยไม่ได้รับไม่ได้เป็นนะคะ ก็มีคนอยากให้ป้าสาทำอยู่ช่วงนั้นนะคะ แล้วก็จะมานึ่งข้าวโพดกันนะคะ FC โอ้20 บาทเด้อพี่น้องนี่นะบ้านนอกเรานะคะ FC 20 บาทได้5-6 ฝักเลยนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ หม้อนึ่ง โอ้ผู้ใดที่ขับรถจวดและ โอ้ฝักใหญ่ๆนะ FC นะคะนี่ค่ะ 2 4 5 6 ฝักนะ20 บาทนะ FC นะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งเลยนะ6 ฝักนะ นึ่งใส่หวดนะคะ เพราะว่าภาษาใช้ฟืนนะคะ เนาะถ้านึ่ง ซึ้งนะคะ ถ้าใช้ซึ้งภาษาก็ต้องใช้ถ่านนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนึ่งนะใส่หวดข้าวนะคะ นี่ค่ะข้าวโพด20 บาทนะคะ FC นะคะ นะข้าวโพดเนาะบ้านนอกเราเนาะปลูกเองนะคะ แล้วก็สดๆเลยนะคะ เพิ่นตัดช่วงเช้านะก็มาเลาะขายเลยนะคะนะถ้าเรานึ่งกินนะตัดใหม่สดมันก็หวานนะ FC นะคะ อันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเม็ดมันนิดนึงนะคะ เบื้องในเบื้องเม็ดมันก่อนพี่น้อง นี่ค่ะ เม็ดเต็มดีนะ FC นะก็จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะนี่ตัดมาใหม่ๆเลยนะคะ ตัดแล้วเพื่อนก็มาขายเลยนะคะ ส่วนนะก็เป็น นาใกล้ๆนะคะ นาอยู่ติดกับนาป้าสานะคะ เพื่อนปลูกเนาะเพื่อนก็จะปลูกทุกปีนะคะข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยนึ่งกันเลยนะคะ ก็พอดีนึ่งสุกนะคะ ก็จะ ไปนู่นละค่ะ โคกหนองนานะคะ ก็ใช้ฟืนนะ FC นะฟืนเราเยอะนะคะเราไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยนะ FC นะคะ นะอากาศร้อนหลายวันแล้วนะคะ เดี๋ยวภาษาก็รดผักแถวนี้ก่อนเนาะเมื่อเช้ายังไม่ได้รดนะคะ เพราะว่า รดหน้าบ้านไปนะคะ นะด้านข้างก็ยังไม่ได้รดนะ ก็ลงไปบ้านย่าด้วยนะ เพิ่งขึ้นมานะ FC เพิ่งขึ้นมาถึงนะคะ โอ้ น้ำก็ไหลค่อยแท้นะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ น้ำมันก็จะไม่ค่อยแรงนะคะ โอ้ย ลืมไป ป้าสาไม่ได้เปิดปั๊มนะ ว่าแต่น้ำไม่แรง ป้าสาไม่ได้เสียบปั๊ม ปั๊มตัวส่งน้ำนะคะ เมื่อเช้าพอดีน้ำมันหมดถังเนาะ มันไดมันปั๊มมันดึงน้ำขึ้นแท็งก์ไม่ทันนะคะ ป้าสาก็เลยถอดออกนะ ลืมไปนะคะ น้ำมันก็เลยไม่แรงนะคะ แถวนี้เมื่อเช้าก็รดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รดแต่เช้านะ อากาศร้อนนะคะ ต่อไปนี้ก็คงจะมีแต่ความร้อนแล้วนะ FC เนาะ หน้าหนาวคงจะหมดแล้วนะคะ ก็ใกล้จะเข้าเดือนมีนาแล้วนะคะ FC นะ อากาศร้อนสุดๆ แล้วนะคะ มีนาเมษานะคะ อากาศจะร้อนมากนะคะ รดผักนะคะ มันจะได้โตไวๆ นะ FC นะคะ <laughs> ใส่แต่ปุ๋ยนะ ไม่ได้ใส่ฝุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เริ่มที่จะแตกเป็นใบแล้วนะคะ ผักกาดสร้อยนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ ผักกาดสร้อยกินกับป่น กินกับลาบนะคะ คนอีสานมักกินนะคะ รดทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะ หน้าแล้งนะคะ ป้าสารดทุกวันเลยนะ ไม่ได้เว้นเลยนะคะ รดทุกเช้านะคะ ตื่นเช้ามาก็จะรดนะคะ ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังนะคะ นึ่งข้าวโพดไว้นะ เรานึ่งมันจะหวานกว่าเราต้มนะ FC นะคะ นะ รสชาติมันจะดีกว่ากันนะคะ ถ้าเรานึ่งนะคะ แล้วก็ถ้ากินไม่หมดนะคะ เราก็จะเก็บได้หลายวันด้วยนะคะ สำหรับข้าวโพดนะคะ นะ ถ้าเรานึ่งเอานะคะ กินไม่หมดนะคะ ก็จะเก็บไว้ได้หลายวันนะคะ ถ้าเราต้มมันจะบูดไวนะคะ FC เนาะ นะ ถ้าเราต้มมันบูดไวนะคะ คือเรานึ่งเนี่ยมันจะไม่ถูกน้ำนะคะเนาะ มันก็เลยทำให้ มันไม่บูดง่ายนะคะ แล้วก็รสชาติมันก็จะดีกว่ากันนะคะ นึ่งนะคะ รสชาติจะดีกว่าต้มนะคะ FC นะคะ โอ้ยมะละกอพันธุ์เตี้ยคนนะ นี่ค่ะ ซื้อมาสองต้นนะคะ เดี๋ยวปลูกรอบนี้คอยดูจะเป็นลูกไหมนะคะ รอบก่อนที่ป้าสาปลูกหน้าบ้านโอ้ก็เป็นลูกดกเหมือนกันลูกใหญ่ด้วยนะ FC นะคะ ต้นนิดเดียวแต่ว่าลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะ ป้าสาก็เลยลองเอามาปลูกอีกนะสองต้นนะคะมะละกอเตี้ยนะคะ ส่วนมะละกอพันธุ์สูงนะคะเราก็มีอยู่ สองต้นนะคะ นอกนั้นก็ ตายหมดแล้วนะคะ ป้าสาก็เลยเริ่มมาปลูกใหม่นะคะ ซื้อมาปลูกใหม่ ซื้อมาปลูกเพิ่มสักต้นสองต้นนะคะ พรุ่งนี้ก็จะ วันที่19นะ พรุ่งนี้ก็จะมีตลาดนัดที่วานอนนะ ตลาดนัดประจำเดือนนะ จะมีเดือนละ2 ครั้งนะคะ วันที่5กับวันที่19นะคะ นะจะมีพวกต้นไม้มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะป้าสาก็รอบก่อนนู้นนะคะ ที่ป้าสาไปส่ง เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ ก็แวะซื้อนะคะ พริกมะเขือนะคะ มาปลูกตอนนี้นะเริ่มที่จะได้ผลแล้วนะคะ FC ประมาณ1 เดือนนะคะมะเขือเริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ นะเริ่มเป็นลูกแล้วนะพริกก็เป็นดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะมะเขือนะคะ นี่นะคะ ที่ป้าสาซื้อมาปลูกตอนนั้นนะคะนี่ เป็นหมากแล้วพี่น้องนะได้กินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นหลายลูกแล้วนะคะ นี่เริ่มเป็นหลายลูกเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นเล็กนิดเดียวนะ FC นะคะ นี่ค่ะ จอเป็นหมากนะพี่น้องต้นนิดเดียวนะคะ ส่วนมะพริกนะคะ ก็ เริ่มเป็นดอกเหมือนกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้หม้อเริ่มเดือดแล้ว กำลังขึ้นอายนะ FC